สวัสดีค่ะยูโรเค้กวันนี้เรามาตามหาผู้โชคดีกันถึงที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ กับแคมเปญรวยทุกที่ทุกเวลาแจกแสนทุกวันแจกล้านทุกเดือน วันนี้เราไปตามหาผู้โชคดีกันถึงที่บ้านเลยค่ะ หลังไหนนะ หลังนี้หรือเปล่าคะลองไปดูกัน สวัสดีค่ะรู้จักคุณชัยยุทธเสียงบุญหรือเปล่าคะ อ๋อขอบคุณค่ะไปแล้ว สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่อคุณลุงชัยยุทธเสียงบุญหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณลุงได้ส่งรหัสยูโรเค้กหรือเปล่าคะ
ส่งครับ
อย่างนั้นคุณลุงคือผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งแสนบาท ขอบคุณค่ะ ขอเรียนเชิญคุณจินดาค่ะ ผู้บริหารยูโรเค้ก มามอบรางวัลให้ผู้โชคดีด้วยค่ะ ผู้โชคดีรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับ
ค่ะ แล้วผู้บริหารมีอะไรจะพูดกับผู้โชคดีบ้างคะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดีท่านที่ห้าคือคุณชัยยุทธนะครับนะฮะจังหวัดสมุทรสาครนะครับถ้า เพียงแต่ส่งรหัสใต้ฝากล่องยูโรเค้กรสชาติใดก็ได้ขนาดใดก็ได้ครับเข้ามาร่วมลุ้นรางวัลกับทางยูโรเค้กนะครับรวยทุกที่ทุกเวลาทางเราแจกแสนทุกวันนะครับแจกล้านทุกเดือนนะครับรางวัลยังมีอีกมากมายนะครับรีบส่งรหัสใต้ฝากล่องเข้ามานะครับ
แล้วคุณลุงได้ส่งกี่รหัสอะคะ
ห้ารหัสครับ
โอ้เพียงแค่ห้ารหัสก็ได้แล้วนะคะ ค่ะ แล้วถ้าผู้ชมทางบ้านอยากร่วมสนุกด้วยต้องทำยังไงบ้างคะ
ไม่ยากเลยครับ เพียงแต่เพียงแต่ส่งรหัสใต้ฝากล่องยูโรเค้กมาที่ดอกจันสี่เจ็ดศูนย์ดอกจันแปดแปดดอกจันตามด้วยรหัสสิบหลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และโทรออก ก็จะเป็นผู้โชคดีเหมือนผมครับ
ครับเพียงง่ายๆนะครับท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณชัยยุทธจากสมุทรสาครท่านนี้นะครับเพียงแต่ท่านส่งรหัสใต้ฝากล่องยูโรเค้กรสชาติใดก็ได้นะครับขนาดใดก็ได้นะครับกับแคมเปญยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลาแจกแสนทุกวันแจกล้านทุกเดือนเย้
มียูโรเค้กไว้ก็รวยได้ทุกที่ทุกเวลา
แจกทองแสนรายวันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แจกทองล้านทุกเดือนส่งรหัสใต้ฝากล่องมาเลยตั้งแต่ เก้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ยูโรเค้กรวยทุกที่ทุกเวลา
Euro.